ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมครับครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดคุยกันถึงความผูกพันระหว่างวัดบางกุ้งกับอาจารย์คมนะครับสร้างถาวรวัตถุไว้เยอะแยะมากมายครับมาถึงวัตถุมงคลข้างหน้าผมนี่นะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวกล้องจะจับภาพแล้วก็แบ่งภาพให้ทีหลังนะครับเราจะว่าไปก่อน ทีละส่วนนะครับอ่าอันนี้ครับเด็ก
อืม
ครับ
อันนี้โบราณเรียกว่าตุ๊กตาทองหรือว่ากุมารทองนะ
ครับ
ทำเป็นรูปเด็กทารก
ครับ
อ่าแต่ทีเนี้ย
ของอาจารย์
ของเราเองเนี่ยเคยทำมาแล้ว
ฮะ
รุ่นหนึ่งและรุ่นสองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
หลังจากนั้นอีกประมาณสักสามปี
ครับ
จึงสร้างรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามนะ
ฮะ
เรียกว่ากุมารทองสามสหาย
ครับ
โดยใช้เนื้อเรซินล้วนๆแล้วก็ปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยจำหน่ายจ่ายแจกออกไปเกิดประสบการณ์มากมายที่สุด
แล้วเป็นไงบ้างครับ ฮะ ยกตัวอย่างเช่น
การปรากฏตัวให้คนเห็น
เป็นเด็กเลยเหรอฮะ
เป็นเด็กเห็นกันจะจะ
ลูกศิษย์มาหาเลย
ซึ่งเป็นร้อยร้อยราย
โอ้โห
นะ
ครับ
ข้อที่สองคือเรื่องการค้าขาย
ครับ
จากค้าขายไม่ดีพอเอาไปบูชาแล้วบอกกล่าวให้ถูกต้อง พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ข้อที่สามเวลาให้ตามสิ่งของ
ครับ
มีการบนบานศาลกล่าวบอกให้ตามคนนั้นคนนี้
ตามคนหายตามของหาย
ก็สำเร็จ อืมสำเร็จ
เออ
และอีกหลายๆอย่าง
โอ้โห
ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ก็จากผู้ที่เขาเช่าบูชาไปแล้วเขากลับมาเล่าให้ฟังและมาเช่าเพิ่ม
เพิ่มไปอีก
อ่า พาญาติพี่น้องมาพักพวกเพื่อนฝูงมา รุ่นนี้เป็น อ่า เป็นรุ่นที่ประสบการณ์สูงสุดและ ไม่เคยมีสำนักใดสร้างกุมารทองขนาดบูชามากกว่านี้ หกพัน ตนครับหมดไปแล้ว
หกพันแรกหมดไปแล้ว
หกพัน แรกหมดไปแล้ว
แล้วปัจจุบันเหลืออยู่
หยุดไม่ได้
หยุดทำไม่ได้
ต้องสร้างตลอด แล้วทีนี้เราก็ออกแบบเรื่อยสร้างเรื่อยมา
อ่าฮะ
จนกระทั่งปัจจุบันรุ่นที่สิบสี่แล้ว
สิบสี่แล้ว
สิบสี่แล้ว
อาจารย์ครับขออนุญาตราคาครับ
ก็ตนละห้าร้อยบาท
โอ้ถูกนะ
อ่า ตนละห้าร้อยบาท
โอ้ถูกนะ
ก็ถ้าหากว่า
ฮะ
บอก อ่า บางคนอาจจะสงสัย
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์จะเป็นไปได้จริงหรือ เพราะว่าชุดนี้เขาจะมีสามพี่น้องนะ
ครับ
อ่า สามสหายเขาคือสีดำชื่อว่าพุนฤทธิ์
ภูลฤทธิ์
อ่า สีทองนี่ชื่อว่าพุนลาภ
ภูลลาภ
อ่า แล้วก็สีเม็ดมะขามสีช็อกโกแลตชื่อว่าพูนทรัพย์
ภูลทรัพย์ภูลฤทธิ์
สามพี่น้องเขา
ภูลลาภภูลทรัพย์
อ่า
คือครบชุดเนี่ยสามองค์
สามองค์
สามองค์อาจารย์ตั้งชื่อให้เรียบร้อยไม่ต้องไปตั้งชื่อเอง
คือ ชื่อนี้เขามีประจำเขาอยู่แล้ว
มีประจำอยู่แล้วโอ
มีประจำอยู่แล้ว
้ ต่อไปฮะต่อไปเป็นอะไรฮะ
อันนี้วัวธนูนะ
ทำไมปกติผมเห็นทำจากคลั่งแต่อันนี้
คือวัวธนูเนี่ยมันจะทำได้หลายแบบวัสดุที่ทำก็คือหนึ่งขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งอ่า
ปั้นด้วยขี้ผึ้งปั้นด้วยดินเหนียว
ครับ
ปั้นด้วยครั่งปั้นด้วยผงว่านต่างๆ
ครับ
หล่อด้วยโลหะ
ครับ
และสานด้วยตอก
ครับ
นะอันนี้เป็นวัวแบบโบราณคือสานด้วยตอกซึ่งปัจจุบันไม่มีสำนักไหนทำแล้ว
สานด้วยตอก
สานด้วยตอกเส้นตอกคือไม้ไผ่ที่เขาเรียกว่าไม้หามผี
ตอกคือ ไม้ไผ่ที่เอาไว้มาหามศพ
เขาเอาศพไปป่าช้า
อ๋อ
ไม้ไผ่อันนั้นแหละพอเขาเผาเสร็จเขาก็จะโยนทิ้งไว้
เออ
เราก็ไปทำพิธีคลีออกมา
คลีเอามา
อ่าแล้วมาจักเป็นเส้นตอกสานเป็นวัวขึ้นมานะ
โอ้โห อาจารย์ฮะ
อานุภาพของวัวธนูนี้คือหนึ่งคุ้มครองป้องกันบ้านเรือน
ครับ
ให้พ้นจากโจรขโมย
ครับ
ให้พ้นจากคุณไสยมนต์ดำให้พ้นจากฟืนไฟ
ครับ
วัวเหล่านี้มีอานุภาพป้องกันบ้านเรือน
อืมราคาครับ
ถ้าเป็นตอกสานนี่ให้บูชาตนตัวละพันห้า
พันห้าพันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อยบาท
ทำจากไม้หามผีนะครับ
อ่า
ฮะต่อไปฮะ
อันนี้เขาเรียกว่างั่ง นะ
พองงั่ง
ตามอ่าพ่องงั่งหรือไอ้งั่งหรือพญางั่ง
เอ่อยังไงฮะ
แล้วแต่ใครจะเรียก
ฮะ
เดิมจะเรียกอะไรไม่มีใครรู้
ครับ
นะจนกระทั่งขุดเจอเอามาใช้เกิดประสบการณ์มากมายหลายอย่างทั้งมหาเสน่ห์มหานิยมคงกระพันทุกอย่าง
เออ เออ
แต่ว่ารูปลักษณ์ อ่าออกจะเด๋อเด๋อ แต่ว่าพุทธรูปมันก็ไม่น่าจะใช่อะนะ
เออ เออเออ
เออก็เลยเรียกมันว่าไอ้งั่งไอ้งั่งกันนี่คือ
โอ้หน้ามันงั่งๆอืม
คนโบราณตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเรียกกันมา
อืม เรียกกันมาอืม
เราก็เลยสร้างขึ้นมาอันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นที่สี่แล้ว
ครับ
นะรุ่นที่สี่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีอานุภาพ เด่นหลายๆทางนะแล้วแต่จะเอาไปใช้กัน
ฮะ อืมครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันคือเป็นพ่องั่งแต่เราทำออกมาเป็นลักษณะเหรียญเป็นครั้งแรกไม่มีใครเคยทำมาก่อน
ฮะ อืมส่วนใหญ่ก็เป็นรูปหล่อ
เหตุเพราะว่า คนปัจจุบันนะชอบ
เออ ฮะ
เครื่องรางที่เป็นงั่งมาก
เออ
ทั้งหญิงทั้งชาย
ฮะ
ทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศ
ครับ
ทีนี้พอเราสร้างออกมาลักษณะนี้มันค่อนข้างใหญ่พกพาไม่สะดวก
ลำบากอืม
ก็เลยคิดสร้างเป็นเหรียญออกมาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเรา
อืมในประเทศไทยนี้เลย
และได้รับความนิยมอย่างสูงตอนนี้
อย่างสูงเลยนะฮะต่อไปครับ
นะอย่าง
อิน
ตอนนี้คืออิน
ฮะ
นะอันนี้ก็คือเป็นวัตถุมงคลหรือว่าเป็นเครื่องรางที่สร้างชื่อเสียงให้สำนักนี้นะเริ่มสร้างอินคู่นี้มาแกะด้วยไม้มะยมตายพรายคนที่เอาไปใช้ก็อธิษฐานใช้ก็เกิดอานุภาพทาง เมตตาค้าขายก็ใช้ได้
อืม
นะ ทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์กับเพศตรงข้ามก็ได้
ครับ
กับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายได้ทั้งหมดนะมันไม่ใช่มุ่งไปเกี่ยวเพศตรงข้ามอย่างเดียวไม่ใช่
เจ้านาย อืม เกี่ยวกับเรื่องรักใคร่อย่างเดียวไม่ใช่
มันใช้ได้ทุกทางนะ
อืม
อันนี้คือเราทำรูปลักษณ์คือไม่ให้มันน่าเกลียดจนเกินไปและรูปลักษณ์นี้คือโบราณจริงๆนะ
เออฮะเออฮะ ราคา
อันนี้สามร้อยห้าสิบบาท
โอ้ถือว่าถือว่าบูชาได้
อ่าสามร้อยห้าสิบบาท
ครับทำงานออฟฟิศก็บูชาได้ ทีนี้เหรียญเนี่ยฮะดูท่าทางรูปทรงแปลกๆมีตาสัญลักษณ์อียิปต์มีมีหยินหยางมีสวัสดิกะอันนี้ยังไงครับอาจารย์ครับข้างหลังเป็นตา
สวัสดีครับ อันนี้กำลังเหรียญนำเหรียญนำโชคคำว่าเหรียญนำโชคเนี่ยตั้งแต่โบราณมาทุกชาติทุกภาษาจะมีเหรียญนำโชคของตัวเอง
คืออะไรเรียกว่าอะไรฮะ ฮะ
นะ
ฮะ
อย่างพวกยุโรปเขาจะมีเหรียญนำโชคของเขา
มีมี
นะ
ฮะ
นี่เราก็มาคิดว่าเราทำอย่างไรจะสร้างเหรียญนำโชคขึ้นมา
ครับ
ก็เลยเอาอักษรมงคลของแต่ละชาติศาสนา
ฮะ
มารวมไว้ในเหรียญนี้ประกอบขึ้นมาพร้อมทั้งผูกอักขระเลขยันต์เข้าไป
ครับ ครับ
นะตั้งชื่อว่าเหรียญนำโชคและจะมีความหมายต่างๆกันที่แต่ละภาพที่บรรจุลงไป
ครับ ครับ สองเหรียญเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะไม่เหมือนนะผมเห็น
ไม่เหมือน อันนี้เป็นเหรียญรับโชค
อันนี้รับโชค
รับโชค
แล้วก็นำโชค
คือสร้างเหรียญนี้ออกมาก่อน
นำโชคก่อน
ได้รับความนิยมอย่างมาก
อย่างสูงก็เลย
แล้วก็มีการโทรเข้ามาถามว่าอาจารย์มีการสร้างเหรียญแนวนี้ออกมาอีกหรือเปล่า
โอ้โห
อยากได้ ก็เลยมาคิดแบบขึ้นมาอีกโดยนำเอาอัครถามงคลทั้งหลายเนี่ยมาประกอบไว้ในเหรียญ
อ่าฮะ ครับ ครับ
แล้วก็เอาเลขมงคลมาบรรจุไว้หลังเหรียญ
อันนี้คือรับ
อ่า
อ่าหลังเหรียญ
คืออธิษฐานนะ อันนี้ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภของใครนะแต่อย่าไปงมงาย
ฮะ ครับ
อธิษฐานใช้แล้วมองเลขที่หลังเหรียญเห็นเลขไหนก่อนปุ๊บ เห็นเลขไหนชัดที่สุด เอาไปเสี่ยงโชคดู อืม
<laughs> นี่นี่กล้าท้าเลยนะฮะฮะอย่างเหรียญนำโชคกับเหรียญรับโชคเนี่ยนำเท่าไหร่ฮะนำโชค
อ่า อ่า ราคาเท่ากัน
เท่าไหร่
เหรียญละสามร้อยบาท
โอ้ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ถือว่าราคาไม่แพงมากนะครับฮะต่อไปครับอันนี้ครับ
สามร้อยบาท อ่า อันนี้เป็นเหรียญนะ เป็นเหรียญโลหะ ลักษณะเป็นรูปจิ้งจก
ครับ
คู่ อันมีสื่อความหมายถึงความสมัครสมานร่วมรักสามัคคีครอบครัว
ครับ
จิ้งจกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย แล้วจิ้งจกสองตัวนี้ร่วมกันคาบแก้ว หมายถึงความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะ
ฮะ
หรือว่าหมายถึงโภคทรัพย์ที่จะร่วมกันสร้างช่วยกันทำ
อืม ครับ
อ่า อันนี้ความหมายของความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีของครอบครัวเรา
ครับอืม
แล้วยังเอาไปอธิษฐานใช้ในทางเมตตาค้าขายอะไรได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมด
ครับ
แล้วแต่จะใช้
ราคา
อ่า อันนี้จะอยู่ที่สี่ร้อยบาท อันนี้คือราหูอมจันทร์ซึ่งแกะจากกะลาตาเดียวบ้าง
ครับ
กะลาสามตาบ้าง กะลามหาอุดบ้าง
ก็คือไม่มีตาเลย
อ่า แกะเป็นรูปของพระราหูอมจันทร์ แต่ว่าของเราจะพิเศษหน่อยก็คืออันนี้
ฮะ
แกะเป็นรูปของราหูที่ยังไม่ได้ถูกตัด
อืม
อืม ธรรมดาราหูจะมีแค่ครึ่งตน
ครับถูกตัด
เพราะว่าโดนจักรพระนารายณ์ตัดไป
ครับ
แต่องค์นี้เราถือว่าเออเราสร้างท่าน
ฮะ
ยังมีท่อนล่างที่ยังเป็นนาค
เอ๊ะแล้วท่อนล่างเป็นนาคเหรอครับพระราหูฮะ
เป็นนาค อ่า แล้วก็ได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะต่างประเทศ ส่วนมากมุ่งมาจะมาเอาพิมพ์นี้
อย่างเดียวเลย
อ่า พิมพ์นี้อย่างเดียว
อืมราคาฮะ
อันนี้ก็ อ่า แกะด้วยกระดาษตาเดียวพร้อมทั้งปิดทองคำแท้ ด้านหลังบรรจุ
ฮะ
อ่า เม็ดแร่เหล็กไหล
โอ้
ตะกรุดเงินและหนังเสือไฟ
โอ้โห
ทำบุญห้าร้อยบาท
ครับ
ห้าร้อยบาทต่อชิ้นต่อองค์
ฮะ
อานุภาพของกราราหูอมจันทร์นี่ก็คือความเชื่อของโบราณก็ถือว่าป้องกันภัยอันตรายคุณไสยและเสริมดวงตนเอง
อืมครับต่อไปครับรูปร่างหน้าตาแปลกๆครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ
อันนี้เป็นแมวกวัก
ฮะ
นะ แกะบล็อกเอง
ครับ
พอแกะบล็อกออกมาเสร็จก็ ใช้พวกมวลสารว่านยาเกสรดอกไม้ต่างๆพร้อมทั้งลกแมวที่เรามีอยู่
ฮะ ฮะ
บดผสมกันแล้วก็ <coughs> กดพิมพ์ออกมาเป็นรูปแมวกวัก นะลักษณะกวักโชคกวักลาภ
อืม ฮะมวลสารมีอะไรบ้างฮะ
นะ ก็ว่านร้อยแปดเกสรร้อยแปดพร้อมทั้งลกแมวและผงพุทธคุณ
วันยา อ่าฮะ ฮะ อ๋ออ๋อมีนกแมวด้วย
มี
ฮะ
เพราะว่าที่สำนักนี้เลี้ยงแมวเยอะ
บน
และก็จะได้ลกแมวและลูกกอกแมวบ่อย
อ๋อ บ่อย
บ่อยแมวที่เป็นลูกกอกคลอดออกมาตาย
ฮะ
หนึ่งวันณะผิวพรรณเขาจะสด
ครับ
เขาจะไม่คล้ำไม่หมอง
ฮะ
ข้อสองเขาจะยังไม่มีขนแต่อาการสามสองทั้งหมดครบถ้วน
ครับ
ชัดเจนหูตาเล็บอะไรเห็นหมด
มีมีเล็บมีอะไรเลย
อ่าแต่ตัวจะแดงไม่มีขนและตัวจะเล็กตัวจะไม่ใหญ่
อืม อ่าฮะ
แต่ถ้าแมวที่คลอดออกมาแล้วตายนะคือเขาจะมีขนมีอะไรพร้อมแล้ว
ฮะ
แล้วค่อนข้างตัวโต
ฮะ
อันนั้นคือตายในท้องแล้วคลอดออกมา
อืมแล้วก็จะเน่าเปื่อยไปเองอืม
ไม่ใช่ลูกกรอกจะเน่าอ่าแต่แมวลูกกอกจะแห้งจะไม่มีกลิ่น จะแห้งไปแห้งไปไม่มีกลิ่น
อืม อืมครับต่อไปเป็นตัวต่อครับ
อ่าตัวตัวพญาต่ออันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงมาก
ฮะ พญาต่อ ฮะ
เราด้วยไม้มงคลนะแกะขึ้นมาด้วยไม้มงคลอย่างเช่นไม้คูณไม้พยุงไม้สักทอง
ไม้มงคล ครับ ฮะ
สร้างออกมาทั้งหมด สองหมื่น ตัวตอนนี้เหลืออยู่น่าจะประมาณสักร้อยเศษ
โอ้โห
สร้างมาแล้วก็ปลุกเสกมาคนก็เอาไปอธิษฐานใช้ทางค้าขาย
ฮะ
ทางต่อโชคต่อลาภเงินทอง
ทำจากไม้มงคลอืม
แล้วก็ สร้างขึ้นมาก่อนทุกสำนัก
ก่อนเลยนะฮะ
ก่อนทุกสำนัก
ฮะ
แล้วตอนหลังก็มีการสร้างพญาต่อกันขึ้นมามากมาย
ราคาฮะ
อ่าอันนี้คู่หนึ่งสองร้อยบาท
ครับอืม
ตัวผู้ตัวเมียตัวละร้อย
อืม
ตัวละร้อย
ต่อไปฮะเป็นอ่าวัตถุมงคลชิ้นสุดท้ายฮะ ครับ
อันนี้คือเดือยงูเหลือม นะ
ครับ
เดือยนี้จะมีเฉพาะในงูเหลือมเท่านั้น
ครับ
งูชนิดอื่นจะไม่มีและงูเหลือมตัวนั้นจะต้องโตได้ขนาดด้วย
ฮะ ครับ
และโดยเฉพาะเวลาเขาเลื้อยไปไหน
ครับ
นะถ้าเดือยนี้ไปติด ติดดินอยู่ก็ดีแล้วไปเกี่ยวต้นหญ้าต้นรากไม้อะไรติดอยู่นะ
ฮะ ฮะ
เขาไม่ต้องไป
ครับ
เขาจะรออยู่ตรงนั้นเลย
ฮะ
เดี๋ยวจะมีสัตว์มาให้กิน
จะวิ่งมางงง
อ่าเดี๋ยวจะมีมาให้กินเอง
ๆฮะคน
คนโบราณเห็นลักษณะอาการแบบนี้จึงเชื่อถือว่าเดือยงูเหลือมเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
สามารถดลบันดาลความมั่งมีสีสุขนะ
ฮะ
แล้วก็เรียกว่าใครมีเอาไว้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภเดือยงูเหลือมออกมา
ราคาฮะ
ราคาถ้าหากว่าเป็นเดือยเล็กเล็กนะ
ฮะ
แล้วก็เลี่ยมพลาสติกธรรมดาไม่ได้แช่น้ำมันก็จะอยู่ที่
ฮะ ฮะ
หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
บาท
ครับ
แต่ถ้าเลี่ยมน้ำมันอย่างนี้ค่อนข้างใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน
อ๋อ
แล้วแต่เล็กใหญ่
อืมฮึอืม
ซึ่งงูเหลือมหนึ่งตัวก็จะมีเดือยแค่คู่เดียวนี้เท่านั้น
มีแค่ตรงนี้เท่านั้นแง่งนี้แง่งเดียว
อ่าใช่ แต่ถ้าอยู่ดีๆเราจะไปฆ่าเอาเดือยมันก็คงจะเป็นบาปเป็นกรรมนะ
ไม่ได้ อืม
เราก็ไปขอซื้อที่เขาฆ่าแล้วเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ คุณผู้ชมฮะช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์คมไตรเวชกันอีกครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับครับ
เอ่อพวกวัตถุมงคลทั้งหลายเนี่ยนะอันนี้มันอยู่ที่ความเชื่อถือของแต่ละบุคคล
ครับ
คนไหนที่ชอบก็ติดต่อมาคนไหนที่ไม่ได้ชอบก็ดูผ่านไปไม่เป็นไร